เอโลนี้นะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EP สอง Rags to Riches หาเงินเปิดร้านจิวเวลรี่ เมื่อ EP ที่แล้วนะคะก็คือเราต้องเพิ่ม skill Hardiness เพื่อที่จะเข้าถ้ำไปขุดจิวเวลรี่มาให้ได้ ซึ่งวันนี้นี่แหละ วันนี้นี่แหละที่เราจะได้ไปขุดจิวเวลรี่กันทุกคน เดี๋ยวตอนนี้ให้ซิมทำเฟอร์นิเจอร์อะไรสักสองสามชิ้นก่อนเนาะ เพราะว่าตอนเนี้ย simoleon เราอะเหลือแค่เจ็ดสิบห้า simoleon เอง ซิมขยันอู้งานมากเลยทุกคน สรุปเราค้ามาได้แค่เก้าอี้สองตัวนะคะ เอาเอาแค่นี้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราไปลุยกัน ก่อนที่จะไปลุยไปขุดเหมืองนะคะ เราขอแต่งตัวซิมสักแป๊บหนึ่ง ตอนแรกก็คือน้องจะไว้แบบผมสั้นเนาะ ทีนี้ตั้งแต่ใช้ชีวิตมาหลายวันแบบผมก็เริ่มยาวมาช่วงประมาณปะบ่าแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะขอเปลี่ยนเสื้อผ้าด้วย finish look นะคะ ให้ดูเป็นสาวทะมัดทะแมงไปเลยเนาะ พร้อมที่จะไปขุดจิวเวลรี่กัน เดี๋ยวเราเริ่มขุดไปจากรอบนอกก่อนนะคะ เพราะว่าเห็นมีเต็มไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นพวกซากฟอสซิล หรือว่าเป็นพวกจิวเวลรี่ เอาแล้วนะคะ ซิมมาถึงแล้วนะคะ อ่า ต้องแงะแผ่นไม้ก่อน อ้าว เอ้ย เดี๋ยว กรรมกรซิม เข้ามาได้แล้วนะคะทุกคน โห นั่งมัวข้อสอบอยู่ตั้งนาน ให้ซิมขุดขุดขุดนะคะ ทำไม map นี้มันมืดจังเลยเนาะ มันปกติไหมอะ หรือเป็นเพราะ ReShade ที่โอนี้ใช้นะ มันก็เลยมืดไปหน่อย ในถ้ำนี้มีเยอะแน่นอน แต่ที่รู้ๆคือซิมเขาเริ่มตัวเหม็นอีกแล้วนะคะ <laughs> ซิมบอกฉันตัวเหม็นอีกแล้ว เราไม่สามารถอาบน้ำแบบตรงนี้ได้หรอ <laughs> มาได้แต่ go fishing อ่ะ มีทั้งกบ มีทั้งฟอสซิล แล้วก็มีทั้งอัญมณีเนาะ แต่อัญมณีที่เราได้มาเพิ่งจะได้มาแค่สองอันเองนะคะ คุ้มไหมเนี่ย จะคุ้มกับการแบบเข้ามาหรือเปล่านะ อยากขึ้นไปขุดบนนั้นมากเลยอะ บนก้อนหินนั่นน่ะ ไหนๆก็ตัวเขอะไปแล้วนะคะ เราเราให้ให้ซิมแบบว่ามาตกปลาก่อน <laughs> เพื่อจะได้ของดี ซิมบอกซิมไม่ไหวแล้วอะทุกคน <laughs> เราคงแบบต้องกลับไปมือเปล่านะคะ โอ้เสียดายอะทุกคนได้มาแค่สองก้อนเองอะไม่ได้เตรียมตัวซิมมาให้ดี เดี๋ยวรอบรอบถัดไปเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเตรียมตัวให้ดีนะคะ เพื่อที่จะไม่ไม่ให้มันเกิดเหตุการณ์ซ้ำรอย ค่าบ้านมาถึงแล้วทุกคน หกสิบเอ็ด simoleon ไม่เป็นไรเรามีตังค์แล้ว เรามีตั้งห้าร้อยยี่สิบเจ็ด simoleon จ่ายสบาย เที่ยงแล้วซิม ตื่นก่อน ตื่นมาใช้ชีวิตก่อนนะซิม รอบนี้เราจะไม่พลาดทุกคน เราจะเก็บทุกสิ่งทุกอย่าง <laughs> พอมองมุมนี้ก็สวยมากเลยนะทุกคนแบบในถ้ำเนี้ย หลังจากขุดเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราให้ซิมมาตกปลาต่อ เพราะว่าเผื่อเราได้ของดี เผื่อเราจะได้เมล็ดต้นไม้คริสตัลอะยังไม่ได้ทีเลย เฮ้ย เราได้มาแล้วทุกคน นี่ไง gemstone ในที่สุดเราก็ได้มา เย้ <laughs> ดีใจมาก เดี๋ยวขอตกอีกนิดนึงนะคะ ตอนนี้ค่าความต้องการเริ่มกลับมาเป็นสีส้มอีกแล้วนะคะ ให้มันแดงก่อนแล้วเราค่อยกลับบ้านกัน ตอนนี้ให้ซิมเขาตกปลาจนเงินเรามาอยู่ หนึ่งพันสามร้อยสิบสี่ ซิมโมเลียนแล้วนะคะ แล้วก็ค่าความต้องการน้องก็เริ่มเป็นสีแดงแล้วดังนั้นเรากลับบ้านกันทุกคน อย่างแรกเดี๋ยวเราให้ซิมดูแลตัวเองก่อนนะคะ โอนนี้ลืมจ่ายค่าค่าบ้านทุกคน มาแจ้งเตือนแล้วว่ามีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ลืมเฉยเลย มาจ่ายค่าบ้านก่อนซิม ตื่นขึ้นมาลูก น้องแซดอีกแล้ว น้องเหงาไม่มีใครคุยด้วย ให้ซิมมาปลูกต้นไม้ก่อนนะคะ ซิมบอกดิฉันต้องการเพื่อน ตรงนี้มีคนมาปั้นหม้อพอดีเลยทุกคน ให้ซิมมาหาเพื่อนคุยก่อน ซิมบอกฉันเหงาไม่ไหว ฉันต้องการเพื่อนด่วน ต้องการเพื่อนทุก อี พี เลย มีครั้งไหนบ้างที่ที่ซิมแบบไม่เหงาอะ
Maline.
เราไปหาเพื่อนแล้วเราก็ไปขายคอร์สเขาต่อนะคะ <laughs> ไม่คิดว่าจะได้ด้วย
Love.
อุ้ยขายคอร์สรอบนี้เราได้มาเก้าร้อยซิโมเลียนเลยนะทุกคน
Anji.
ถือว่าเยอะมากเลยนะ วันนี้คิดว่าเรามาดีไซน์ดีไหม เราเอาสีฟ้ากับสีน้ำเงินแล้วกันเนาะ <laughs> มันจะได้ดูเข้ากัน มันจะออกเป็นยังไง ตรงนี้แอบวิวดีนะทุกคน คือแบบเราจะเห็นแบบข้างนอก เห็นปะ แบบเห็นข้างนอกแล้วก็แบบที่เราปลูกคริสตัล เออ ต้นคริสตัลไว้ข้างๆนะคะ เราก็จะเห็นด้วย สวยเลยมุมนี้ คือมันก็แอบใช้เวลานะทุกคน นานมาก ทำเสร็จแล้ว อุ๊ย สวยมาก จึ้งมาก ขอ ขออนุญาตซูมดู detail นะคะ เอาไฟดับ คนเห็นสร้อยคอนะมันคือสวยจึ้งมาก แล้วคือเราต้องมีที่ชาร์จด้วยใช่ไหมคะ เดี๋ยวนะ ท่านชาร์จ นี่ไง แท่นชาร์จอยู่นี่ เราไว้ไหนดีอะขออนุญาตจัดบ้านใหม่แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็น Tiny Home เป็น Residential นะคะ เราสร้างแบบนี้ไปก่อนนะคะ แล้วก็เราต้องนำเอ่อ
Brainim Fleury.
เครื่องประดับอันนี้มาลากวางไว้ตรงนี้ ต้นคริสตัลเริ่มเริ่มโตนิดนึงแล้วนะคะ ไม่รู้ว่ามันใช้เวลานานไหม เพิ่งจะทำงานไป
Oh, Quexenas.
ได้นิดนึงนะคะ ค่าความต้องการก็คือลดอีกแล้ว เราเอาไปปลูกได้ไหมนะ เราจะได้มีหลายๆต้น เรามาดีไซน์ต่อกันดีกว่าค่ะทุกคน ตอนนี้เราเลเวลเท่าไหร่แล้วนะ <laughs> ลืมแล้ว มันก็เลยปลดล็อกมาเยอะขึ้น เดี๋ยวเราลองเป็นเซตนี้นะคะ ทำเสร็จแล้วทุกคนมันแบบมันดูเป็นสายข้อมือที่เป็นหนังอะเนาะ แล้วก็แบบฝัง gem ลงไปอย่างเงี้ยเฮ้ยสวยอยู่นะ ฉันรอเธอโตอยู่นะ เมื่อไหร่จะโตอ่ะสองต้นเนี้ย ซิมเกิดอาการ burnout อีกแล้วทุกคน เสร็จแล้วนะคะเป็นสีเขียว อันนี้ชาร์จเสร็จแล้วนะคะทุกคน หายเอ้ย burnout มันเริ่มลดลงแล้วทุกคน เราต้องลงทะเบียนในการเปิดร้านก่อนใช่ไหมอ่ะ ใช้ เจ็ดร้อยห้าสิบ Simoleon เลยนะคะในการลงทะเบียน ก็ตั้งชื่อเป็น Bunny Jewelry นะคะ โอเค เราลงทะเบียนไปแล้วนะคะ ตอนนี้เรามีอยู่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเก้า นะคะ ดังนั้นเดี๋ยววันนี้จะขอมาคัด gemstone ต่อ แล้วก็เดี๋ยวจะ <laughs> ไปสร้างพวกเฟอร์นิเจอร์อะไร เก็บเงินให้ได้สักประมาณแบบ สักห้าพันนะทุกคนเพื่อที่เราจะมาสร้างร้านกันสร้อยที่โอนี้สวมอยู่นะคะ มันก็จะช่วยเพิ่ม skill ให้ไวขึ้นสร้อยสวยเหมือนกันนะทุกคนดูดิ เสร็จไปอีกอันนึงนะคะ สวยมากเลยสีนี้ craft โต๊ะต่อนะคะ เรา craft มาได้สี่โต๊ะนะคะ ขายไปให้หมดเลย อีกนิดเดียวจะห้าพันแล้วทุกคน โอ้ยเบสเตอริงตังก็แทบจะไม่มีอยู่แล้วยังจะโทรมาขายสองตัว ตอนนี้มีอยู่ห้าพันแล้วนะทุกคน เราสร้างใหม่เลยดีกว่า แบบเป็นบ้านธุรกิจเล็กๆนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาพวก อัญมณีที่เราทำไว้นะคะ มาตั้งขาย เรามาตั้งขายไว้แบบนี้นะคะ แบบสวยๆเลย เดี๋ยวเราจะทดลองเปิดร้านก่อนนะทุกคนว่ามันจะเป็นยังไง เอ้ยเขามาแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณลูกค้า ทำไมเขามาออกันตรงเนี้ย ทำไมเขาไม่เข้าไปอ่ะ เราเราลองออกมาข้างนอกดีไหมทุกคน เขาเข้าไปข้างในแค่คนเดียวเองอะเฮ้ยซื้อไปแล้ว ได้ตั้งหกร้อยสิบแปดเขาเขาซื้อไปอีกแล้วสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดอีกอันเดียวครับอีกอันเดียวครับคุณมอร์ติเมอร์คะคุณจะซื้อหรือไม่คะอุดหนุนกันสักหน่อยได้ไหมคะคุณมอร์ติเมอร์คะซื้อไหมคะคุณผู้หญิงเฮ้ยเขาซื้อไปแล้วทุกคนได้ คือตอนนี้มีพันแปดร้อยแปดแล้วแล้วทุกคนดูซิมเราป่วยนะคะ เป็นลายแบบลายเสือไปแล้วตอนนี้โอนี้ขอปิดร้านก่อนนะ เดี๋ยวรอบหน้าจะแบบลองไม่ไม่ลากออกมาแล้วก็ รอดูว่าลูกค้าเขาจะเข้าไปไหม โอนี้อ่ะ <laughs> รอไอ้ต้นคริสตัลเนี่ยมันโตเนี่ยมันไม่ยอมโตสักทีอ่ะ ไม่เข้าใจอ่ะ มีพันแปดร้อยแล้วนะคะ ดังนั้นเดี๋ยวโอนี้จะซื้อ เอ่อ ทีวีให้เขาสักหน่อยละกัน เดี๋ยวนี้ลบอันนี้ทิ้งนะคะ แล้วก็ซื้อเป็นทีวีอันนี้ให้ เดี๋ยวให้ซิมเพิ่มค่าความสนุกแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปหาขุดอัญมณีกันต่อ น่าจะต้องแบบยอมเสียเสียซีโมเลียนในการแบบซื้อเจมอะไรพวกนี้มาแทน เรามาเลือกอันถูกๆกันไปก่อนนะคะ ทำเสร็จแล้วก้อนหนึ่งนะคะ เราจำเป็นต้องชาร์จพลังไว้ปะ เอาขายได้เลยไหม เก็บชาร์จไว้ก่อนแล้วกันเนาะทรายจิวเวลรี่กันรอบนี้เราทำเป็นต่างหู เอาเป็นสีม่วงแล้วกันเนาะ amethyst โอเค สองร้อยสี่สิบเก้านะคะ เดี๋ยวเราพักทำก่อนแล้วก็ขอคุยกับคนที่มาเยี่ยมเราก่อนนะ ยายรู้ไหมว่าหนูเหงามากเลย หนูไม่มีเพื่อนคุย หนูต้องทำงานหนัก <laughs> เพื่อมาเปิดร้านจิวเวลรี่เล็กๆ ซิมทำหน้าหงอมากทุกคน ทำไมมีแต่คนมาหาเราเนี่ย ต่างหูเสร็จแล้วนะคะ สีม่วงหุยสวยมากเลย แล้วก็ทำสร้อยข้อมืออีกดีไหมหรือสร้อยคอดี ทำสร้อยคอขายดีกว่า เป็นสีดำเลยดีกว่าไหม สองร้อยเจ็ดสิบห้านะคะ ทุกอย่างคือที่เราทำอะไม่รู้ว่าขายออกไปแล้วมันจะคุ้มหรือเปล่าเลย ทำเป็นสีดำเราทุกคนสวยนะ แบบโคตรแนวอะต่อให้เธอหิวแค่ไหนเธอก็ต้องจำใจทำนะซิม เพื่อปากท้องของเธอยังไงล่ะ แล้วขยันมีคนมาหาซะด้วยนะ แต่เราคือไม่ว่างนะคะ สีมันไม่ค่อยจึ้งเท่าไหร่นะทุกคน เดี๋ยวเราจะทำอีกสักห้าอันนะคะ ให้มันเต็มชั้นวางนี้ แต่ว่าให้ให้ซิมเขานอนก่อนไอเราเรามีบินมาทุกคนสองร้อยห้าสิบเอ็ดเลยอะรอบนี้ สงสัยน่าจะต้องกลับไปทำโต๊ะขายอีกแล้ว ไม่มีตังค์แล้ว ไม่มีตังค์ทำเจมแล้ว <laughs> เราทำไอ้ก้อนก้อนเล็กๆขายไปก่อนนะทุกคน เอาก้อนที่มันราคาถูกๆ แล้วเขาก็มาเกือบทุกวันจริงๆนะคนเนี้ย <laughs> คือเราก็ไม่ว่างอะค่ะ แล้วก็มีคนโทรมาอีกละ ขยันโทรซะด้วย ได้มาอีกก้อนหนึ่งแล้วนะคะ สงสัยน่าจะต้องไปคราฟ table ขายก่อนจริงๆอะทุกคน ไม่มีตังค์เลยตอนนี้ หมดตูด craft เสร็จแล้วนะคะโต๊ะขายต่อ <laughs> มีมีตังพันหนึ่งแล้วก็ไปเอาไปทำอัญมณีต่อ แล้วค่าความต้องการซิมก็น้อยอีกแล้วทุกคน โอ้ยวันนี้จะร้องไห้วันนี้วันอะไรเนี่ย ซิมดูงองแงมากอะขยันเสร็จอีกอันนึงนะคะ มันซูมไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วมันจะเป็นแหวน แล้วก็มี gem เล็กๆอยู่ เลเวลเจ็ดแล้วนะคะสำหรับ Gemology ทำอีกแค่สามชิ้นเท่านั้นซิม เราก็จะเป็นไทย <laughs> ไม่เราเดี๋ยวโอนี้จะไปพักแล้วนะคะ เพราะว่าอัดมาแล้วแบบสองชั่วโมงกว่า คือวันนี้ซิมโชคร้ายจริงแบบ ทำอะไรดูไม่ค่อยเป็นดั่งใจ พร้อมกับมีคนมาหามากมายเนี่ยไม่เข้าใจจริงกำไรเสร็จไปอีกอันนึงนะคะ แบบอ่า silver เป็นเงินไปเลยอันนี้ ทำสร้อยคอแสนสวยขายกัน กับอันนี้สีมันคล้ายๆกันนะคะ คือ ไม่รู้หรอกว่าอันไหนมันมันมีประโยชน์อะไรบ้าง แต่เราเน้นสี อีกนิดเดียวซิม สู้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 นี่ทุกคนเอ้ยสวยนะ ว่าไม่ได้ ชอบอ่ะ ชอบภาคเสริมนี้มากเลยอ่ะ ใครยังไม่มีนะคะ ไปตำกันได้นะ อยากทำรูปดาวอ่ะ สองร้อยห้าสิบ สี่ร้อยสามสิบเจ็ด ได้อยู่นะคะ ทำไปก่อนเลย เหลืออันเดียวสุดท้ายแล้วซิม สู้ๆฮึบๆไว้นะซิม ดาวเสร็จแล้วนะคะ สีมันไม่สวยอ่ะ <laughs> สีมันแปลกๆเนาะ สีเหมือนอันล่างเลย นี่ทุกคนชั้นวางเต็มแล้วนะคะ ทั้งตรงนี้แล้วก็ ตรงนี้ เดี๋ยวตอนเช้าเดี๋ยวเรามาเปิดร้านกัน ดูซิว่าจะขายได้เท่าไหร่ โอนี้ว่าโอนี้จะปรับขายจาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะเป็น หนึ่งร้อย <laughs> ดูซิว่าจะได้เท่าไหร่ ทุกคนในที่สุด <laughs> ในที่สุดมันก็โต มันใช้เวลานานมากเลยอะแบบ <laughs> โอนี้นึกว่ามันจะไม่โตแล้วนะเนี่ย เพิ่งจะมาโตช่วงที่จะปิดคลิปเนี่ยแหละนะ ดูมันเป็น ตื่นซิมตื่นมาใช้ชีวิตกันเถอะนะ โอเค แล้วก็ให้ซิมเข้าห้องน้ำนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาเปิดร้านกัน อันนี้ลองดูนะคะว่าลูกค้าเขาอะจะเข้ามามาในนี้ไหม เอ้ยลูกค้าเขาเข้ามาแล้วค่ะ เฮ้ยเขาซื้อไปแล้วห้าร้อยเก้าสิบทุกคน ดีใจ <laughs> ดีใจอย่างแรง เฮ้ยเขาซื้อไปอีกแล้วอะห้าร้อยเก้าสิบแปดซิมเลียน ซื้อไหมคะ ขายไปได้สองชิ้นเองตอนนี้ เฮ้ย ขายได้อีกชิ้นหนึ่งแล้วทุกคน เฮ้ย ขายได้อีกชิ้นหนึ่งแล้ว คุณลุง คุณลุงแบบโคตรป๋า คุณลุงป้าที่ซื้อไปคนเดียวสองอันอะหรือว่าไม่ใช่วะ เมื่อกี้ดูไม่ทันเลยอะ เฮ้ย ทุกคน สี่พัน สี่พันมาจากไหนนะ เขาบอกว่า เออ อ๋อ คือเหมือนเขาเขาสนับสนุนเราอะทุกคนอุ้ยดีใจอะโอ้ my god น้ำตาจะไหล เหมือนแบบ คือ คือรู้สึกว่า อี พี เนี้ยทุลักทุเลมากเลยอะทำอะไรไม่ได้ดั่งใจเลยสักอย่างอะ แต่ผลลัพธ์ที่ออกมาคือแบบ เออมันดีอะ <laughs> น้ำตาจะไหลแทนซิม
Zarb's Canoe.
โอ้ยต้องขอบคุณมากๆเลยนะเนี่ยเขาให้เรามาสี่พันมาก่อร่างสร้างตัว
<laughs> Tedu.
<laughs> จึ้งมากค่ะคุณแม่ เราจะไม่ลืมบุญคุณเขานะคะ คุณมิโกะอุ้ยขายออกอีกสองร้อยทุกคนเหลือเหลืออีกสี่ชิ้นขายได้อีกอันนึงแล้วนะคะ อะไรคือได้มาหนึ่งพันอะได้มาจากไหนอีกอะ <laughs> อ๋อที่เขาซื้อไปหรือเปล่านะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bunny Jewelry นะคะ เลือกซื้อ Jewelry ได้ด้านในนะคะ ตอนนี้คือเหลืออยู่สองอันนะคะ เหลือ gemstone อันนึงนะคะ แล้วก็เหลือเอ่อสร้อยคออันนึงนะคะ ถ้าคุณผู้ชายสามารถซื้อสร้อยคอไปให้ให้แฟนก็ได้นะคะ ขายตั้งแต่เช้าจนจนตอนนี้คือดึกแล้วทุกคน เขามันก็ยังขายไม่หมดอะเหลืออันเดียวแล้วเนี่ย เหลืออันเดียวสุดท้ายแล้วเนี่ยแบบโปรโมทได้ไหมอุ้ยในที่สุดก็ขายออกหมดแล้วทุกคน
Kubu Kinkayama.
ดีใจ ในที่สุดก็ขายออกแล้วนะคะ คนสุดท้ายที่ซื้อไปนี่เป็นใครนะ ไม่เห็นนะเมื่อกี้ ถือว่าเขาประสบความสำเร็จเล็กๆน้อยๆแล้วนะทุกคน อี พี นี้
Green.
<laughs> ทุลักทุเลมากมาย โอเคเราก็จะปิดร้านแล้วนะคะ มาดูผลประกอบการกันโอเคเราปิดร้านก่อนนะคะ อันนี้คือผลประกอบการนะคะ เปิดเก้าชั่วโมง ขายของหมด โอเค เรา ticket sale ไปเก้าคนนะคะ ได้มาสี่ร้อย ขายของทั้งหมดที่อยู่ในร้านนะคะเก้าชิ้นได้ทั้งหมดรวมกันอะเก้าชิ้นนั้นคือห้าพันหก แล้วก็นี่สวีทที่ว่าเขาแบบให้ให้ทุนเราแบบทำร้านนะทุกคน คุณมิโกะอะให้มาสี่พันซิโมเลียนนะคะ ทั้งหมดก็เลยรวมกันที่เกือบหมื่นหนึ่งก็คือเก้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้าซิโมเลียน โอ้ย จะร้องไห้แทนซิม ตอนนี้มีอยู่ หนึ่งหมื่นสองร้อยแปดสิบสาม ซิโมเลียนแล้วทุกคน ก็สำหรับ อี พี นี้นะคะ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ก็ค่อนข้างทุลักทุเลมากๆ แต่ก็จบกันได้ด้วยดี ฝากติดตามซีรีส์นี้ต่อไปด้วยนะคะทุกคน ถ้าเกิดใครที่แวะผ่านผ่านไปผ่านมาแล้วเจอคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้โอนี้ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ บ๊ายบาย